สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกันกับผมเด็กชายชนาธิปบุญจวงอีกเช่นเคย วันนี้กลุ่มรักการอ่านของเรานะครับ มีบทความดีๆมานำเสนอ วันนี้เราขอนำเสนอเรื่องจากใจแจ็คหม่า ความสุขซื้อไม่ได้ด้วยเงิน อเมริกากำลังถูกยึดครองโดยมหาเศรษฐีจีน ที่นับวันจะทรงอิทธิพลขึ้นเรื่อยๆ และพร้อมทุ่มเงินไม่อั้นกวาดซื้อธุรกิจน้อยใหญ่ของแดนระกำไว้ในมือ แค่ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา เถ้าแก่แดนมังกร แห่เข้าไปลงทุนในอเมริกาคึกคักขึ้น 7 เท่าตัว จากที่เคยลงทุนเบาๆ 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ก็ทะยานเป็น 14,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2013 แจ็คหม่าคือใคร และเขาจะทำอะไรนั้น สามารถติดตามอ่านได้โดยให้หัวหน้าห้องหรือตัวแทนห้อง มารับบทความที่หน้ามุขอาคาร 4 หลังเลิกบ่ายเช้านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับหนูนะคะ เด็กหญิงพิมนิชาเปล่งกมลค่ะ วันนี้นะคะหนูจะมาแนะนำหนังสือนะคะ มีชื่อเรื่องว่าสู้ชีวิตค่ะ แต่งโดยเจมส์อันริดนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ ได้รับรางวัลหนังสือยอดเยี่ยมแห่งปีของออสเตรเลียด้วยนะคะ หนังสือเล่มนี้เจมส์อันริดได้หยิบเอาเรื่องราวคนธรรมดาธรรมดาที่แทบจะไม่มีใครสนใจ มาเขียนถึงทำให้ผู้อ่านได้เห็นคุณค่าความเป็นมนุษย์ เขาทำให้ผู้คนที่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้ฉุกคิดตั้งคำถาม แก่คนมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำถามที่ว่า การเกิดมาเป็นมนุษย์ควรมีศักดิ์ศรีเพียงใด นักเรียนคนใดสนใจอยากจะอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ สามารถติดต่อขอยืมได้ที่ห้องรักการอ่านค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ